สบายดีทุกคนบอกว่าทางประเทศไทยประเทศเาาและต่างประเทศเนอาจามีสนนอ,อนกิซิมาเราเรื่องว่าเห็ดคนยังส่วนหมานกนะจากเพราะว่ามีคนถามส่วนเอซีถามมาเห็ดคนยังทีมาไทยส่วนหมากเนาะคนเราซิมาตอบคําถามด้วยจะ้ะแลกาซิมาบอกว่าเออ มันมีรลายๆลายเหตุผลเนาะแต่ละคนมันสิบคือกันเนาะนี่น้องอ้อนกับสีขาวเหลืองเลยเลยจ้ะคือเริ่มแรกอะสิบก็ปีที่แล้วนะจ้ะน้องอ้อนนั่นไปเก็บกาแฟกาแฟาเนาะกาแฟาไปเก็บกาแฟาหนึ่งเดือนปแบบว่าทุกทุกทุกคนไปเก็บกาแฟาหนึ่งเดือนปแบบว่าทุกอรลีะ มันแบบที่ว่าจังใดดีแบบว่าตื่นตีซ้มเนาะทุกคนเผื่อเก็บปู่บอกว่าเงินเดือนในท่าใดเออสองพันจ้ะทุกคนตอนนั้นสองพันสิบสิบกว่าปีที่แล้วได้เงินเดือนบ่ถึงสองพัน่ะมั้หนึกว่าสองอ๋อไม่แลวตอนนั้นประมาณประมาณสองพันหรือสามพันอย่างเดตอนนั้นเนาะเพราะว่าเงินลาวมันกันยังบอกเฝอคือถูกๆกเมือนี้ สองผนหรือสามพันนี่แหละแล้วพ่อบันนี้อยู่ได้ครบเดือนแล้วก็ให้คนไปหับเอาเพราะว่ากาแฟมันยังบเบิร์ดเนาะจ้ะกาแฟมันยังบเบิร์ดแบบไปเก็บนะพ่อมาอันนี้แล้วมามา,มาหาเมเงื่อนเงื่อนกับบไดามาได้ทุกคนต้องฟากน้าเอือยให้เขาฟากน้าเอือยมานเาเพราะว่าเอือยไปเห็ดเนาะจ้ะแล้วก็แล้วก็ยังแล้ก็มามาแล้วอันกำมาด้ำหน้าน้านปลาเพราะว่า เพราะว่าครอบครัวะออนนะถูกบ่มีเขาสกินนอกจากทุกคนบ่มีเขาที่จะสกิลรลกาแบบอายกัมมาไทยแบบผู้ชายนอกจากทุกคนอายอายอ,าย,อายสองคนผู้ชายมาไทยบ่มีเงินที่จะส่งให้นะแต่กับบได้ต้นน่ะสัออนกับบได้คิดยังเนาะก็เออ ห้าเพิ่นครบขวัวก,ก็เลยมาดำนาน้ำปลามาดำนาเอาเขานะจ๊ะมาดำนาปังเขาเอินนาปังนาแสง่งอะไรจ๊ะมาดำนาน้ำป่าเลยกะห้ซอยคาปุ้ยมันใกล้ๆกันได้ทุกคนเพือสีมาหอดเกือบชามทีชุมม่มหงกูนาง,งมาเอาเขานะทีทีทเห็ดแล้วอะไระมาณเท่าไรเศร้าสอบบ่ดนนะในเศร้าสอบนี่แหละ นัง่งนั่งรถไทยมาสามสี่ชั่วโมงโออกมาแต่เด็กๆแล้วพ่อบานีเอ้าอนนันคิดเท่นะบันียำหน้านี่แล้วจ้ะดำนาจแจงเแบบว่บาติดหนี้เข้าเนาะติดหนี้ที่ว่าอ่ายแม่ไปยืมเงินเขาหกพัน แม่ไปยืมเงินเขาหกพันหรือสามพันเนียตอนนั้นจำบได้ยจำบได้ขาวขาวสามพันหรือ 6, หกพันเนี่ยจ้ะบนนีบ่มีดด่ดอกให้เขาดอกข้าวาพันละลอยเนาะจ้ะสิบโบค่อยแพงบได้ตอนนั้นพันพันละลอยพ่อบานีน้องมาอ้อนหันเขาเฮี้ยนเนาะจ้ะทุกคนห้าเฮ็ดปูกนะจ้ะห้าเฮ็ดปวกได้เงินมากว่าสิไปสื่อไปว่าเพรดดาะว่าพ่อแม่กับบหม,มีดด่เนาะจ้ะ ในเงินมาสิไพิส้อสิไพิส้อแม่ว่าสีพิสืรสีสีเทียวไวหวาดนระบายสีห่เนาะสีเที่ยนนี่ระจะทุกคนต้นนั้นราคามันสีพันกีบแม่ว่าน้องเบอรออนสบโบสีโบคอสีโบคอบ้างบ้างเธอหน่อยนักน้องเบอ่อออนสิขอเงินจากเม่นะจ๊ะทุกคนพอวายังเพราะว่าหัวเม่บ่มีเนาะเท่ากระตองแบบสีวาจังใดดี เออเฮาก็ตตองห้าเองเนาะแบอกอลไแบบเฮาก็ตตองห้าเองเพราะว่าถึงเฮาจะเป็นผู้หญิงแต่เฮากับบอยากแบกเงินแบ่มือคอเงินพอเมยเพราะว่าพอเมย์กับบ่มีเนอะจักจกั๊กซีไฮว่าจะได้ขนาดเขายังแถบจะบ่มีกินนะก็ตตองไปเหตุหน้าน้ำป่าน้ำหลูงเพื่อจีจะได้เขามากินมันมันบ่มียังเลยจะทุกคนตอนนั้นลองบ่อ่อนจะขีดเขียด่ย ทีได้เงินใครเ็ดปลวกมาใครไปเงินใครปลวกมาวาจีเอาไปซื้อซอซีเมย์ก็เอาไปจ่ายคาดอโดเขาเบิดนำจากหน้นมาโนอมอ้อนกะคิดแบบว่าคิดว่าอย่า้มาไทยเดอ้ออย่า้แบบจะห้ตัวเองไงเด,อด้อทุกคนอยหา้ตัวเองไงเดอ้อสีมาไทยสิโอ้ลให้เม่ทุกๆุกเดือนและเห็ดให้แมย์สบายสุขสบาย สื่อทองสื่อ,อยังใหายพอเมย์มีเพื่อนมีซานมีรถมีเรืออายพอเมเพราะว่าเห็นอายตอนนั้นหรือว่าแบบบบมีเงินที่จะทรงหายเนาะ่าดอกขี้ดอกขี้ยงกระต้องจ่ายดอกเบี้ยเนาะจะทุกคนกระต้องจ่ายแต่ว่าเขาหันกระใจดีเพราะว่าเหมือนแบบเอ้ากับหมู่ของพอนี่ยละจ้ะเป็นเพื่อนกันกันกบพอนะเขากับ,บ่อยากไดเขาก็บกต้องเอาบ่มีกับโบไ้ก็ได้เขาว่ะ แต่ฮาเปิดน,นอกเก่งใจเข้าเข้าแมว่าเข้าบ่เคอิทิจะท้วหัง่ะนะเข้ากะายเข้าแล้วก็นั่งหฮนะจ้าทุกคนตอนตอนนั้นเงินว่าสิเอาให้ปวกได้อนเด็กหน่อยเนาจะจ้ะให้ปวกได้สิไปซื้อซอซีสิไปซื้อซอซีซื้อย่างโลบแบบใหม่ๆคือมูคนอื่นเขาได้นะกับโบไดจ้าทุกคนเงินแม่เงินที่ได้มากแม่เอาไปจา่ายคีดดอกเขาเบิด ตอนนั้นมาเราะม่อมอ่อนก็นเจ็บใจเลยจ้ะเจ็บใจที่จะที่จะได้ที่จะเป็นเบื่อชีวิตแบบนั้นนะเบื่อทึงมีความสุขแต่ก็ยังเบื่อเบื่อเพราะว่าเงินกับบะหมี่เขาสิกินกับบะหมี่เข้าอยากใดยังเข้ากับบไหรนะจ๊ะให้ยันตอนนั้นแบบสุดถ่ายอันกระตรงแบบแต่ไปเห็ดหน้าน้ำป่าน้ำลูกเนะาะใครแน่แต่ว่า ป่าลุงพ่นใจดีเนาะจ้ะป่าลุงพ่นใจดีดีป่าลุงสะออนบอกว่าทางพ่อหรือทางแม่ทุกๆคนเข้าใจดีเบิดเนาะบู่้หว่าอันนั้นใจดีเบิดสุคนที่จะซอยเรือซอยเรือแปลงปันนํำใจกันนะนะดีแน่สะออนที่มีป่าลุงดีแล้วก็พ่อแม่ที่อันนั้นเนาะจ้ะแล้วพ่อบันนีสอออนนั้นสะออน ตัดทินใจตัดทินใจสิมาไทยกับเอ๋อยช่งปีน้ำท่วมตัดทินใจสิมาไทยกับเอ๋อยส่งปีน้ำท่วมเพราะว่าจะได้กับไดแหละต้องมาไทยใ,ให้ได้ต้องแบบต้องมีเงินต้องได้รถต้องได้เรือที่คือเขานะจ้ะต้องไ,ไงด้เฮือได้ซ่านได้ไฟได้ไฟอย่างพอดีซ้อนมาไทยบสรซ้อนกับเริมที่จะตอนนั้นเงินเดือนสามพันหานะจ๊ะทุกคน เงินเดือนซ้ำมาหาส้อนกับมาเห็ดมาเห็ดได้มาเห็ดได้สองเดือนนี่จ้ะเพราะว่าเขาอยางกับมาเห็ดงานบ้านเนาะเพราะว่างานบ้านามันซีว่าจงไหมันเก็บเงินได้เนาะอย่างที้ยังต้อนกแบบับตัวเองเป็นเด็กหน่อยนะบอกยั่งซ้อนยั่งก็เห็ดเบิดบ่ด้ขี้เกียจขี้ขาดเนาะแบบบอกยั่งก็เห็ดเบิร์ดทูกทิ้งทุกอย่างสองเงิน,ามมานเดือนซ้ำมาหาสองเดือนน่ะสะอนกับให เจ้านายโอนให้สะอนสะอนซองเดือนมันสิตกอยู่เจ็ดพันเนาะสะออนเก็บได้หกพันหาสะออนให้เจ้านายโอนหกพันหาเอาไว้ใส่หาลอยแปบว่าเมื่อแถบจะบริสุรออยั่งเลยตอนนั้นนะยังะ่งเจ้านายก็บสื่อให้ก็กินไปแต่ที่มีเนาะเพราะว่าเฮาเฮาเามื่อแบบว่าเฮามาเก็บเงินโอ้สะออนดีใจแลวนะได้บได้หกพัน 6, หาเนาะ ให้พ่อแม่อู้แต่นักสออนก็เลิมแบบเริมเหตุงานบ้านสามผันสี่ผันเงินเดือนยังขึ้นประมาณนี้สออนกนเริมจะแบบบบมีไฟน้อเกินสออนบบมีไฟก็เอาไฟเขาเมื่นหาแล้วพอบันนี้เอายังอีกเอาเอาเพื่อนจะทุกคนแบบเมื่อนไปว่ามันเอาเพื่อนแอบเพื่อนนอกจากทุกคนแบบแอบเพื่อนนะแอบเพื่อนให้มันดีบอกว่าตอนสะอนมายังแบบแอบ้าแถบอยู่เนาะแอบเมื่อนแบบ เขาเอานินเอนียงเขาเอิอนฟาที่เอาใบตองนะเอาอะไรเขาเอินฟาแถบเป็นบริเวณว่าเมื่อทีผ้าแบบว่าอะไรเอาใบตองมาอันนั้นเด็กะเห็ดบางเหือน่อยแอมเพื่อนแอมเพื่อนกะเดอเขาไฟ ا กเมินหาเงินสะอ่อนประมานก้นไห้พอแม่เท่านั้น,อน,น,นสองมือนนอกจากทุกคนสองมือนจากจะเห็งเดงานจะเดือนตอนน้นนะจะจำาะไรวาเงินเดือนสามสี่พัน 3, 000, 4, 000, เอง บนไหนพ่อเม่์สองหมื่นแล้วก็เอาอยัางเอาไฟหมื่นหาเอาเพื่อนนอาะจะปันเนี้เพื่อนกับะมาณหมื่นหานี่หละจ้ะหมื่นหาหรือสองหมื่นจำไม่ได้แล้วก็พ่อเมย์ก็ออกแน่จะเล็กจะน้อยนะเพราะว่าเรากะพ่อเมย์กับอีต้นอีต้นลูกเนาะอีต้นเออยานถูกแต่กะจะอ่อนแบบบุยอถหอน่าจะตัดเล็กหน่อย มีแต่เก็บเงินมีแต่เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินอย่างเดียวอยากให้ครอบครัวสุขสบายอยากให้อายเอื้อนน้องสุขสบายพอมีพ่อบบน,นี้ก็ได้มาเื่อยๆแล้วก็เอาน้ำบาด้านเนาะจ้ะน้ำบะด้านกับประมาณเท่าไรเจ้านะ่ะมื่นซองนี่แหลจะจะเอาน้ำบาดาลมื่นซองหรือมื่นหนึ่งนี่แหละแล้วก็พอพอพอเอาน้ำบาด้านแล้วซ้อนก็ให้เมย์แบบว่าเอาแบบ เอาอย่างเอา,เอาแบบบันไดนะจ้ะทุกคนเห็นให้มันดีๆนะเพราะว่าแต่ก่อนเมือนแบบเป็นขันเป็นเป็นขันประมาณนี้แหละเป็นขันเป็นขันเป็นขันขันขืนแบบนี้นะสะอ่อนแบบเออแบบมีร้านม,ม,มนีมีน้องไม่นุ่งเข้าขืนกัอยากไดดีๆเนาะก็ <c oughs> เลยโอนให้ประมาณเท่าไหร่หาพันหาพันแล้วก็บัดนี้เอาคู่อ่ะนะจ้ะทุกคนเอาเอาคู่อ่ะ เอ้ยบ่แม่นะครัวเอาห้องหนามก่อนจ้าทุกคนเอาห้องหนามส่วนเงินสะออนโอนน้อนให้เท่าไรมือหนึ่งแต่ว่าแม่ว่าพอพอสะออนอ่ะสีคุดเองอย่างเองเบิดแล้ค่ะสาบสั้งก็สอบก็สร้ขั้นกระซี่กับมีแต่แบบปาลุงตัวเองซอยกันเห็ดท่นะแบบเพิ่นกับว่ามีเวียกมีงานเห็ดเพิ่นกับเอออยากเห็ดทนะก็เลยให้เห็ดเห็ดตามมีตามเกิดนะจ๊ะทุกคนบ่ไ้แปลว่าบ่ไ้ซีแบบหายผู้หนันผู้นี้เห็ดเนาะ ก็เลยพอบบันี้ส่ออ่อนก็เริ่มเริ่มได้ห้องน้ำเลื่มได้ห้องน้ำ้วก็ได้ได้เคลื่อนขั้วนะคะทุกคนได้เคลื่อนขวาวแบบเมื่อนคล้ไขๆก็ออกนะเนาะก็ออกจักหน่อยก็ออกแบบจริงๆริงงั้นเื่อนส่อมันสีเป็นแบบรอบๆแดงสีเราเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องอยู่ดี่สออ่อนกระสีเกาะทางล่างลงแบบเมื่อนแบบเพื่อนกระสีแดงฉีดเน่อยแต่ก็กอกก็ออกจักหน่อยฮะนะให้มันเป็นมัน ให้มันเป็นเฮือนคู่อะให้มันกว้างนากหน่อยเวลากินเขาหนึ่งเขาแบบเวลาลมมามันลมมันแห้งแหละทุกคนเฮื่อนสะออนมันอยู่นอกงูเนาะลมมันแห้งมันมามันมามาแล้วอ่ะพ่อแบบน,นี้มาแล้วอันเขากะได้ได้ได้เฮื่อนแประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งบ่ เมื่หนึ่งหรือสองเมื่อนี่ได้จำบ่ได้แล้วก็มีเงินพอเงินเงินเงินครอบครัวน้ำนัแบบซอยๆกันเนาะบอยักเพราะว่าเพิ่นกะคือแบบว่าบอยักให้เศร้าอ้อนนั้นเป็นแบบเป็นอย่างแบบถูกบอยักให้เศร้าอ้อนแบบแบบแบกหลักแบบรับผลระเนาะแบบรลับผลาญล่าล่วงหลายต่างแต่นั้นเสมอตอนนั้นน่ะสอนกับแบบเหลิมจะแบบเฮ็ดแห้งครอบครัวแบบโยกระดับขึ้นจากน่อย จากที่แบบเอ ang, อผมมีออยังสะออนค่ะแล้วสะออนก็เริิมสือเอียงเริ่มซื้องัวละจ้ะงัวแบบงัวตัวเองเนาะงัวตัวเองซองโตที่จริงก็เสือพ่อแม่แหละพ่อแม่ก็บอกว่าเออซื้อหายตัวเองทราบแบบแนะนาตัวเองนะพอเวลามีครอบครัวเนาะเพื่อนจันสิได้บอกว่าเออมีข้องเฮาเด้อเที่ยวห,า,หาเด้อส่วนเงาส่วนงัวพ,พ่อแม่ก็คือแบบให้แบบให้น้นองนุง่งค่ะนะ ยำอัลลูอัเมียนอกบ้านเฮาสีเป็นจังสันน่ะไห้นนองนงไห่ยังไลๆคนที่จะแบบที่เข้าเลี้ยงเนาะซ้อนกับบอดด้คิดทีจะห่วงดอกกระเลียงเอ้าเลียงอาลลูแลเอัเต่าเข้านะองค์กรสื่อต้อนนะเทไรสื่อสามหมื่นจะงัวงัวทองโตแบบมันมันกําลังถ่องอ่อนๆน,นะจ๊ะเพิ่นคลายโซเพิ่นเพิ่นคลา,ายสามหมืน่นู้ดิู้ดิโอนใไห่สามหมืน่นและขัง สออนกับแต่ได้ล่ย่างเลยจะจำไว้รนนอะค่ะปุ้ยคครยังสออนให้แต่อดนะจ๊ะเพราะอันนั้นก็คือแบบครั้งที่แล้วก็คือสื่อรถแม่ว่าสะออนบอกมีเงินที่จะสื่อรถแปลว่าบ่ไม่ย่สงสะออนที่จะสื่อรถเพราะว่ารถนะมันมีอะไรมันกระหังนะทุกคนมีคันเดียวพ่อหนองกระเหลิมไงสะออนกับอยากได้รถเป็นของตัวเองแต่มันบ่มีที่จะ เงินที่เราจะซื้อมือหนึ่งก็เลยซื้อมือสองเข้าไปเนาะจา้ะพอมือหนึ่งมันประมาณตกอยู่ประมาณหามื่นนะรวมเบ็ดเสร็จแล้วบ่หามื่นกับประมาณสี่มื่นหามื่นหกสี่มื่นหกเนาะลดอยู่บ้านเ <c oughs> ราจีนสะออนบ่เอาอยู่แล้วพอมะมนบ่ดีแล้วกะ็นอ้องสะออนกับซื้อรดมือสองซื้อรดมือสองสองมืนมนงน่นันยานีเนาะซือ้อรดมือสองแล้วสะออนกะไห้ยัง ก็คือที่เห็นนั่นแหละจ้ะเสิร์ฟไแม่เนาะได้ท่อใหแม่หนึ त, ่งบาทหนึ่งบาทก็คือสามหมื่นพ่อมันจนะอ้อนกัอยากได้อยากได้เป็นของตัวเองก็สื่อซองสลึงเองเนาอยกัทุกคนอยากได้ไอสามอยากอยากได้เออยเอ,อยากได้บาทหนึ่งกับอกได้แต่ก็บ่กเป็นย่างเนาะเฮากับภูมิใจสิ่งที่เฮามีสิ่งที่เฮา,าได้เนาะจ้ะบต้องแบบไปควายคว้า,าเฮากับภูมใจที่เฮามาทํางานในประเทศไทยเฮาได้ละลาย นีคือส่วนหนึ่งด้อที่สอนภูมิใจส่วนนั้นส่วนทิบบอดัยเอยทึ่งก็คือแบบว่าเล็กๆ,ๆน้อยๆเนาะจ้ะแบบหรือว่าห่นจํำบอดัยหนาะจตะกะขอขอบคุณในลายเด้อที่หับชมซอออนสาวน,น้อยตาดำๆคนนี้สาวน,น้อยบานหน้าคนนี้ทันยาคูเกี่ยวกับเี้ยกะอย่าลืมคอมเมนต์รืออันนั้นไว้กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อจ้ะ หนึ่งกำลังใจขึ้นหนึ่งการติดตามขึ้นหนึ่งกำลังใจคล้องสะอ่อนเพราะว่ามันมีค่ามากกว่าที่จะให้กำลังใจเนจาะจ้ะมันมีขา่าวหันมันคือาขายแบบขอบค่วทุกคนทุกคนคือขอบคัวเพราะว่าให้กำลังใจสะอ่อนคอยซัพพอร์ตคอยให้คำแนะนำทุกๆคนเลยจ้ะบอกว่าเป็นไพ่สะอ่อนแบบขอบคุณทุกคัณใจจริงเลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเนาะจากเป็นภาษาล,ลาวก็ได้แต่ได้กระอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยสมคิดจริงได้ก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อจากทุกๆคนแต่ส่อ่อนว่ามอยังล้าเนาะมัน,นีเนาะก,กับมาลามาลาเกี่ยวกับชีวิตท่มาทํางานไปเทศไทยว่ะได้ยังแน่มียังเน่เป็นของตัวเองแต่ก็มีความภูมิใจยังเนาะที่มาเหตุ ที่เห็ดมาว่ะมันได้ย,ยังเนาจะกาบทำเท่า,ทา,ทานี้ก่อนเ้ยจ้าทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย